สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกร ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านนั้นเกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างท่านจะมีโชคมีข่าวดีหรือไม่มารับฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะโดยรวมนะคะในช่วงนี้ชาวราศีมังกรท่านจะมีโชคมีข่าวดี การงานก็ถือว่าเจริญก้าวหน้ามีคนเมตตาช่วยเหลือมีคนคอย support หนุนหลังทีนี้เรามาเจาะลึกด้านการงานของชาวราศีมังกรกันเลยนะคะช่วงนี้การงานของชาวราศีมังกรนั้นถือว่าคืบหน้ามากขึ้นค่ะการงานจะราบรื่นขึ้นงานถึงแม้ว่าจะยังคงเหน็ดเหนื่อยอยู่และต้องใช้ความอดทนสูงก็จริงแต่ก็ถือว่าสามารถคาดหวังได้และช่วงนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้นนะคะท่านจะมีการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้นแต่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆทั้งเกี่ยวกับเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวค่ะและเป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นการทำงานเหนื่อยนะคะช่วงนี้และมีดวงจะได้แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันซึ่งเกี่ยวกับงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวและท่านจะรับมือได้แก้ไขกับเหตุการณ์ต่างๆได้ทันเวลาช่วงนี้ท่านไหวพริบดีมากการทำงานผลงานถือว่าออกมาดีผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมหากท่านติดขัดมีปัญหาท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะช่วงนี้ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะหากไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็เรื่องของการเงินนะคะ ที่สำคัญท่านมันจะเป็นการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะเมื่อใดก็ตามที่ท่านมีความรู้สึกว่าท่านมีเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ให้ท่านนั้นระลึกไว้เลยนะคะว่าจากนี้ไปดวงชะตาของท่านนั้นจะดีขึ้นกว่าเดิมปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านก็จะแก้ไขได้ในช่วงนี้รวมถึงงานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ท่านก็จะทำสำเร็จหรือไม่ก็จบลงภายในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็อยากให้ท่านนั้นเร่งเคลียร์งานนะคะ ท่านจะประมาทการทำงานไม่ได้เด็ดขาด เพราะช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำ มีดวงได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาด จะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควร ฉะนั้นงานไหนที่สำคัญและเร่งด่วน ให้ท่านรีบเคลียร์ให้จบในช่วงนี้นะคะ ท่านจะได้ไม่ฉุกละหุกหรือว่าดินพอกหางหมูนั่นเองค่ะ บางท่านก็จะมีงานพิเศษให้ทำควบคู่กับงานประจำ จะมีคนนำงานมาให้ท่านช่วยทำ หรือว่าโดนโยนงานเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเพื่อนบางคนงานเขาล้นมือเขาทำไม่ทัน เขาจะโยนมาให้ท่านช่วยเหลือนะคะ และบางครั้งก็จะมาในลักษณะของงานพิเศษด้วย เช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้งานที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาค่อนข้างบ่อย งานยุ่งและวุ่นวายพอสมควร และคนรอบข้างยังคงยังคอยสร้างปัญหา ทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้า ทำให้งานของท่านนั้นผิดพลาดงานหลุดตกหล่น ท่านต้องตามแก้ไขจึงจะสำเร็จนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านระมัดระวังคนในที่ทำงานให้มากๆ หากท่านจำเป็นที่จะต้องสั่งงานสั่ง สั่งการสั่งงานใคร หรือจำเป็นที่จะต้องมอบหมายงานให้ใครทำ ขอให้ท่านพูดให้ละเอียดชัดเจน ระวังท่านสั่งอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่าง ท่านทำอีกอย่างเขา ท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างนะคะ ช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดของท่านให้มากๆ และช่วงนี้ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่ง ทุกๆปัญหาสุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขได้เสมอค่ะ ท่านมีดวงได้ทำงานที่ไม่ชอบหรือว่าไม่ถนัดด้วยนะคะ แต่ก็ต้องจำใจทำเพราะเป็นงานที่เกรงใจไม่สามารถปฏิเสธได้ อดทนนิดนึงนะคะ ชาวราศีมังกร พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปท่านจะดีขึ้น มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม วาจายังคงโดดเด่นค่ะ เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์หรือว่าเหมาะแก่การขอความช่วยเหลือหรือว่าพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญ ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ขอให้ท่านอดทนนิดนึง พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปหลายสิ่งหลายอย่าง จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น มาที่การเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงได้มาจ่ายไปนะคะ เพราะว่าการเงินเป็นเงินหมุน แต่ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น หากการเงินติดขัดมีปัญหา ท่านก็จะแก้ไขได้เสมอนะคะ ข้อดีของชาวราศีมังกร ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ มีโอกาสได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ เช่นบางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำ บางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ มีงานอดิเรกหรือว่าอาชีพเสริมนะคะ มีรายได้จากตรงนี้เข้ามาด้วย บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม มีดวงได้เงินจากการที่มีคนใช้ไว้วาน และจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงินค่ะ หากท่านกำลังเครียด กลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่าย เพราะว่าตัวท่านนั้นมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลย ก็ขอบอกล่วงหน้าให้ท่านนั้นคลายความวิตกกังวลใจตรงนี้เลยนะคะว่า การเงินของท่านจะไม่มีคำว่าไม่มีที่ไป จะไม่มีคำว่าแย่หรืออับจนหนทาง ท่านจะมีทางออกเสมอค่ะ คือพูดง่ายๆ ขาดเงิน มักจะมีเหตุให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง บางท่านจะได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาบางอย่างด้วย เงินบางอย่างท่านไม่ จะเอ่อ แต่ว่ามีเรื่องอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ หรือให้ท่านนั้นระมัดระวังข้อนี้เอาไว้ด้วย ช่วงนี้เงินบางอย่างที่ท่านควรจะได้นะคะ ท่านจะได้ไม่เต็มตามจำนวนที่ท่านควรจะได้ อาจจะมีการหักค่านั่นค่านี่หรือว่าจะมีการทยอยจ่าย อาจจะเป็น ส่วนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้านะคะ ระมัดระวังข้อนี้เอาไว้ด้วยก็จะดีค่ะ มาที่ค่าใช้จ่ายของชาวราศีมังกรกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ การเงินได้มาจ่ายไป โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน มีดวงเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสียค่ะ ระมัดระวังสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านหาย หรือชำรุดพังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะมีมาเป็นระยะระยะ จะมีค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้จ่ายเข้ามา มีดวงเสียเงินไปกับงาน เช่นซ่อมแซมอุปกรณ์การทำงานหรือว่าอุปกรณ์การทำซื้อเอ่อซื้ออุปกรณ์การทำงานชิ้นใหม่ ช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆนะคะ ชาวราศีมังกร เพราะว่ารายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าจะเข้ามาบ่อย หมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้น หมดเงินไปกับการจัดการเอกสารที่สำคัญ มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ มีเหตุให้เสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง และอย่าลืมที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ระมัดระวังคนจะเข้าใจผิดในคำพูด ขอให้ท่านคิดก่อนพูดเสมอและให้ชัดเจนเข้าใจง่าย ไม่ว่าท่านจะพูดคุยกับใครก็ตามแม้แต่จะพูดคุยธุระสำคัญกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังคำพูดให้มากๆนะคะ โดยรวมการเงินมีให้ใช้จ่ายแต่จะเหนื่อยกับการหมุนเงินพอสมควร แต่ช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ เน้นย้ำ เพราะท่านค่อนข้างที่จะใจร้อนหงุดหงิดง่าย ระมัดระวังคำพูดที่แรงๆ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้ท่านจะโฟกัสที่การทำงานหาเงิน หรือบางท่านกำลังคล่ำเคร่งในส่วนของเรื่องราวที่เกี่ยวกับอ่ะเรียนหนังสืออะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยจะสนใจด้านความรักมาก คือพูดง่ายๆ อยู่แบบนี้มีความสุขดีอยู่แล้ว แต่หากมีคนใหม่ๆเข้ามา ท่านก็จะไม่ปิดกั้นพร้อมที่จะเปิดใจนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ท่านและคู่ครองจะพูดคุยกันน้อยลงค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกันมากนัก เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็งานยุ่งทั้งคู่ และขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ ระมัดระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคู่ครอง หรือระมัดระวังจะเผลอทำอะไรให้คู่ครองนั้นเสียใจหรือว่าน้อยใจ แต่ว่าโดยรวมสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ หากท่านติดขัดมีปัญหาให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองนะคะ บางเรื่องคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังโรคประจำตัวเก่าๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง อย่าคิดมากอย่าคิดเยอะนะคะ ให้ระมัดระวังความคิดเวลาอยู่คนเดียว และอย่าใจร้อนวู่วาม ให้ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆซึ่งเกิดจากความใจร้อนของตัวท่านเอง ระวังความดันกำเริบ ระวังภูมิแพ้กำเริบ ระมัดระวังสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบนะคะ ขอเน้นย้ำ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนั้น มีความสุขความเจริญพบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านนั้น คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สวัสดีค่ะ